หนังสือรับรองการได้รับอนุญาต ให้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมหรือวิศวกรรมควบคุม ที่ออกโดยสภาวิศวกรหรือสภาสถาปนิกนะครับ ผมเน้นไปที่ 3-4 คำแรกคือคำว่า หนังสือรับรองการได้รับอนุญาต มันคือหนังสือรับรองการได้รับอนุญาต เมื่อผมเป็นวิศวกรหรือสถาปนิก ผมแค่ขอหนังสือรับรองว่าผมเนี่ยได้รับอนุญาตจริงหรือเปล่า ถูกไหมครับ นี่คือหนังสือรับรองการได้รับอนุญาตนะครับ ไม่ใช่หนังสือรับรองว่าผมจะไปรับงานมาแล้วให้มาดูเช็คหรือออกรับรองอีกทีหนึ่งว่าผมของผมพื้นที่เท่าไหร่มาการันตีให้ผมอีกทีหนึ่ง ผมว่ามันไม่ใช่ นะครับผมว่ามันคือหนังสือรับรองการได้รับอนุญาต ถ้า ท่านใดที่เห็นว่าความเห็นผม นะครับสำคัญเนี่ยช่วยโหลดแล้วไปตัดท่อนนี้ส่งให้ทางสภาสถาปนิกหรือสภาวิศวกรทราบทีครับว่า ไม่รู้ว่าท่านตีความถูกหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่ใช่เพราะคือหนังสือรับรองการได้รับอนุญาตในมุมของผม นะครับส่วนเรื่องมุมว่าค่าใช้จ่าย500 บาทนะผมจบไปแล้วมุมว่าขั้นตอนการยุ่งยากเนี่ยท่านสร้างขั้นตอนสร้างมูลค่ามันไปหรือเปล่า นะครับอันนั้นก็อีกมุมหนึ่งแต่ในมุมนี้คือมุม wording หนังสือรับรองการได้รับอนุญาตคือแค่รับรองว่าการได้รับอนุญาตของผมไม่ใช่หนังสือรับรองการขออนุญาตนะครับ ไม่ใช่หนังสือรับรองการขออนุญาตนะครับ อย่าลืมครับ wording นี้อ่านถูกหรือเปล่า ไม่ใช่หนังสือรับรองการขออนุญาต คือหนังสือรับรองการได้รับอนุญาตแค่รับรองว่าผมได้รับอนุญาตจากสภาจริงผมได้รับอนุญาตจากสภาสถาปนิกจริง แค่นั้นครับ อาจจะรวดเร็วกว่าเดิมไงที่ผมพูดเนี่ย ต้องมีอยู่แล้วมันต้องมีอยู่แล้วครับเพราะกฎหมายเขียนไว้ยังไงก็ต้องมีแต่มันจะเร็วขึ้นก็คือ ก็มีหนังสือรับรองอยู่แล้วไงที่ปั๊มโลโก้คู่กับ หนังสือเป็นหนังสือรับรองใช่ไหมครับที่ออกโดยสภาถ้าไม่ใช่อันนั้นก็ออกใหม่ก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะครับ ก็แค่รับรองหรือเช็ค พิมพ์เข้าไป search ชื่อเข้าไปเช็คนะครับหรือทำเรื่องขอเข้าไปก็ออกมาการันตีมานะครับเป็นไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์เป็นอีเมลเป็น หนังสือรับรองที่เขาใช้กันทั่วๆไปนะที่มันรวดเร็วนะครับ มุมของผมคือมุมนี้ครับ คือมุมว่า wording ท่านตีความและเอาไปใช้ถูกหรือเปล่า จะบอกว่าใช้ตามมาตรา 39 ทวีก่อนเนี่ย ถ้าท่านคิดว่าถูกโอเคครับ แต่ว่าราคาหรือค่าธรรมเนียมเนี่ยท่านยึดตามมาไม่เป็นไรค่อยว่ากัน แต่ท่านตีความถูกหรือเปล่า เพราะคือหนังสือรับรองการได้รับอนุญาต ไม่ใช่หนังสือรับรองการขออนุญาต นะครับ โอเค ถ้าใครเห็นว่ามันโอเคนะ ตัด